เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พวกเรากลุ่ม E-book มีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นายวชิรพงษ์คงดี 2. นางสาวจิรพรสมหมาย และ 3. ดิฉันนางสาวพัชรินมโนดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาพูดเรื่อง body language ดังนี้ค่ะ
Body Language หรือภาษากาย ใช้ในการสื่อสารโดยใช้ร่างกาย สื่อสารโดยท่าทางในแบบของตนเองนะครับ เช่น การต้อนรับของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชผู้นำประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ในการต้อนรับนายโทนี่แบร์ประธานาธิบดีของประเทศอังกฤษนะครับ ในการท่าเดินไปด้วยกันนะครับผม แล้วก็เช่นการจับมือ shake hand กันนะครับ เป็นการข่มขวัญกันเล็กน้อยนะครับสำหรับผู้นำต่างๆนะครับผม โดยนับว่าเป็นการใช้ภาษาร่างกายนะครับ โดยการใช้ต่างๆนะครับ
ภาษากายมีการแสดงเพื่อสื่อความหมายมากมาย เช่นการแสดงออกทางสีหน้า ซึ่งในโลกนี้เราคิดว่าคำพูดนั้นสำคัญ แต่สำหรับการวิจัยได้เปิดเผยแล้วว่ามีเพียง7%ของการสื่อสารระหว่างมนุษย์ที่ใช้คำพูด แต่90%นั้น เราสื่อสารกันผ่านทางภาษากายค่ะ
สรุปนะคะ ภาษากายที่เราใช้รวมทั้งท่าทางและลักษณะการแสดงออกมาในสิ่งที่ตนเองทำโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะคะ ทั้งนี้ภาษากายยังนิยมใช้มากกว่าคำพูดค่ะ และภาษากายยังแสดงถึงความรู้สึกต่างๆได้ดีอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรากลุ่ม E-book ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ